สวัสดีครับ ผมนายตูดหมึก คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการระบายสีน้ำต้นไม้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ลำดับแรกนะครับ นำสีฟ้ามาละลายน้ำนะครับ โดยใช้น้ำมากสีน้อยนะครับ แล้วนำมาระบายท้องฟ้าให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่วงที่ยังเปียกๆอยู่นะครับ นำสีน้ำตาลมาระบายในส่วนของต้นไม้นะครับ และแตะสีเขียวอ่อนๆลงไปในส่วนของใบไม้และต้นหญ้านะครับ ทีนี้ก็นำสีชมพูมาแตะแทรกลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตามส่วนของใบไม้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสีมันไหลไหลลงมาแบบนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่แต่งบริเวณต้นหญ้าด้านล่างนะครับ โดยใช้สี สีเขียวอ่อนๆเนี่ยครับ แตะสีชมพูนิดๆ ส่วนไกลๆก็ใช้สีออกฟ้าๆนะครับ ต้นไม้ไกลๆก็ไม่ต้องไปเน้นมันนะครับ ส่วนพื้นผมก็จะใช้สีออกอมเหลืองๆนะครับ แตะสีเขียวลงไปนิดนึงนะครับ ไล่ระบายไล่ระบายมาเลยนะครับ บางส่วนก็จะใช้เนื้อสีนะครับ เน้นๆในส่วนของระยะหน้า ใช้สีเหลืองเน้นๆนะครับ ระบายให้มันไหลให้มันไหลลงมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาระบายสีฟ้าทับลงบนท้องฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่เวลาเราระบายสีของพุ่มไม้ส่วนบนสุดเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ซอฟเข้าหากันกับสีของท้องฟ้านะครับ ช่วงสีฟ้ายังเปียกๆอยู่นะครับ เราก็ระบายสีเขียวเชื่อมต่อลงมาเลยครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะซอฟเข้าหากัน ส่วนแสงนะครับ เราก็ใช้สีเหลืองอมเขียวๆนะครับ เงาเราก็ใช้สีเขียว ใบไม้ที่อยู่ไกลๆครับ อยู่ระยะหลังไกลๆ เราก็ใช้สีฟ้าๆนะครับ ตรงส่วนรอบนอกของพุ่มใบเราก็แตะเป็นใบเล็กๆนะครับ เป็นลักษณะของใบไม้ใบเล็กๆ แบบนี้นะครับ สีมันอาจจะปนๆกันก็ไม่ต้อง กลัวเสียนะครับ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเรามาเพิ่มน้ำหนักอีกทีหนึ่งครับ เหมือนเราลองพื้นสีไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ช่วงที่รอสีมาดเรายังระบายทับไม่ได้ เราก็ไปทำตรงส่วนอื่นก่อนนะครับ เรามาระบายตรงส่วนของต้นหญ้าต้นไม้ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่วนที่ไกลๆก่อนนะครับ ก็ค่อยๆแตะสีเขียวอมฟ้าฟ้าเหลืองๆไปนะครับ ส่วนที่ไกลๆก็เน้นสีฟ้าเยอะหน่อย ส่วนใกล้ๆก็เน้นสีเขียวอ่อน สีเหลือง ก็ใช้สีที่เหลือๆในจานสีนี้แหละครับนำมาผสมน้ำให้สีมันอ่อน ถ้าเราอยากให้สีมันเข้มเราก็เพิ่มเนื้อสีลงไปประมาณนี้นะครับ ตามแต่พื้นที่ที่เราจะระบายนะครับ ตรงไหนตรงไหนเราต้องการอ่อนเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อย ตรงไหนถ้าเราต้องการเข้มเราก็ผสมเนื้อสีลงไป ทีนี้ก็มาระบายพื้นนะครับ ด้วยสีเขียวผสมสีแดง ให้สีมันออกตุ่นๆหน่อยนะครับ แต่น้ำตาล และสีฟ้าลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้สีมันเข้มขึ้น ทีนี้เราก็วกกลับมาที่ต้นไม้ต่อนะครับ ระบายลำต้นด้วยสีน้ำตาลนะครับ แตะสีชมพู แตะสีเขียวลงไปนิดนึง เราจะใช้วิธีการระบายสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่มันยังเปียกอยู่เรายังระบายทับไม่ได้ เราก็ย้ายไประบายตรงส่วนอื่นก่อน แล้วเราก็เติมกิ่งครับ เติมกิ่ง เติมก้านให้ให้กับต้นไม้นะครับ เสร็จแล้วก็แต้มสีเขียวอ่อนๆบริเวณเงาลงไปเลยครับ แต่แตะไปตามทิศทางของใบไม้และทรงของพุ่มใบนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆแตะไปครับ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มน้ำหนักเข้มด้วยสีเขียวเข้มนะครับ ผสมสีแดงลงไปนิดนึง เพื่อให้สีมันออกเป็นสีเข้มๆ ตุ่นๆดำๆนะครับ สีมันจะได้ไม่ดิบนะครับ แต้มลงไปในส่วนของเงาเข้มๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆแตะค่อยๆแต้มไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ เสียแล้วเดี๋ยวเราวาดใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็วกกลับมาแต่งต้นหญ้าพุ่มไม้ด้านล่างต่อนะครับ ตรงส่วนที่เป็นต้นหญ้าก็ใช้พู่กันขีดเป็นเส้นๆไปนะครับ ขีดไปตามทิศทางของต้นหญ้านะครับ ด้านหน้าก็อัดๆเนื้อสีลงไปนะครับ แตะสีชมพูลงไปเบรกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็วกกลับมาระบายส่วนของลำต้นต่อนะครับ ผสมสีน้ำตาลเข้มนะครับ ระบายเงาตกทอดลงไปนะครับ ทีนี้ก็มาระบายเงาครับ เงาเราก็จะใช้สีเขียวนะครับ ผสมสีชมพู หรือสีแดงก็ได้นะครับ ผสมกันให้สีมันออกตุ่นๆหน่อยนะครับ ตุ่นๆเข้มๆ แล้วเราก็ระบายลงไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเน้นพุ่มไม้ตรงโคนต้นนะครับ เพื่อให้มันขับลำต้นขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการวาดภาพระบายสีต้นไม้นะครับ สนับสนุนให้นายตูดหมึกทำคลิปออกมาด้วยวิธีง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ